อธิษฐานครับลงไปแล้วท่านก็อธิษฐาน
ขอพร
ขอพรแล้วก็ให้สิ่งชั่วร้ายสิ่งไม่ดีลอยออกจากเนื้อจากตัวไป
ไปกับน้ำนั่นเอง
ครับ ก็รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาสู่ตัวเองนั่นเองนะครับเพื่อเป็นสิริมงคล
ใช่ค่ะ
ทุกท่านโอเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับร่วม
แล้ว ร่วมลอยกระทง
ร่วมลอยกระทงร่วมกับท่านประธานท่านอำเภอวังสามหมอครับ
ค่ะเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะคะพี่น้องประชาชนด้วยนะคะร่วมลอยกระทงค่ะ
ถ้าพร้อมให้สัญญาณด้วยนะครับ หลวงพ่อบรรลุใจประกอบจะได้นำกล่าวคำขอขมาพระแม่คงคา
ลงไปหลายเลยล่ะ
ค่ะส่งสัญญาณเลยพ่อพ่อมนูน่าจะเป็นที่นู่นแล้วค่ะ
สัญญาณถึงไหม ถ้าไม่ถึงก็ถอยขยับคืนมา
นิดหน่อยนะคะ เราก็มนูนที่ไป ค่ะ
อยู่ไกลๆ
ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าไกลห่างกันเหลือเกิน
ใช่
ไปอยู่ใกล้ๆดีกว่า
ก็
มองไม่เห็นก็ต้อง อาศัยว่าผู้สูงอายุ ร่วมด้วย
ค่ะ
ส่งสัญญาณไปถึงได้
ส่งสัญญาณเลยนะคะ
พยายมนุษย์ล่องเทสเสียงมึงด้วย หอดบ่ลงเสียงแกมึงดูได้ยินมึงด้วย จะได้รู้ว่า
ถึงหรือไม่
ถึงไหม
นะคะพ่อ
เรื่องส่งสัญญาณถึงไหม
สามก็ถึง
ฮะ
ขยับเข้ามาถ้าไม่ถึงขยับคืนมาค่ะ ถ้าสัญญาณไม่ถึง
ทดสอบ ทดสอบ
โอเค
เออเอา
โอเคครับ ถึงครับถึงถึง
เอาโอเคครับ
ครับทุกทุกท่านนะครับ ได้เริ่มทำพิธี ลอยกระทง ท่านทั้งหลาย เอา เอา ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ คำขอขมานะครับ สัพพัง อัปปะ มัตุเม พันเต อุ ขมามิพันเต
พิธีขอขมาพระพุทธคา ก็ที่นำกล่าวคำขอขมาพระครูเสร็จแล้วนะครับ พี่น้องที่มาร่วมงานในวันนี้ก็ตามอัธยาศัยครับ นำกระทงไปลอยน้ำ ขอพร แล้วก็ให้ ตัวท่านเองนี่แหละครับได้รับ ตั้งแต่โชคดีเป็นสิริมงคล ทุกท่านก็คงจะรอเวลาที่ ครับหลังจากที่ ลอยกระทงเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทุกท่านก็กลับมาที่เวทีกลาง บางท่านก็มีการแต่งกาย ประยุกต์
ใช่ค่ะในจากผ้าไทยแล้วก็เป็นผ้าพื้นเมืองด้วยนะคะประยุกต์ค่ะออกมาก็สวยงาม นะคะด้านหน้าก็ยังค่ะกำลังจะเตรียมนะคะพื้นที่ให้ได้นั่งชม สบายๆนะคะ
ที่ลานเพลินด้านหน้าเวทีกลางตรงนี้นะครับเราจะได้เห็นว่า เราจัดรูปแบบในการนั่งแล้วก็ชมการประกวด
เจ้าหน้าที่นะคะโต๊ะคณะกรรมการนะคะ จัดเตรียมให้เรียบร้อยนะคะ
ก็มี โต๊ะนั่งแล้วก็มีฟางที่เขาเอาประยุกต์ขึ้นมา
ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นย้อนยุคจริงๆนะคะจริง
ครับทุกท่านได้นั่งแบบชิลๆ
ๆค่ะใช่ค่ะสบายสบายนะคะ
ครับพอพอนั่งแล้วรู้สึกว่ากระหายน้ำ
สั่น สั่นได
ไปที่ฤดู
้ ใช่ค่ะ ได้เลย ถ้า จุดแล้วนะคะถ้าท่านสั่นแล้วท่านก็สั่นถูกนะคะ ดูถูกได้เลยนะคะรับของหอมนะคะ มีเทสซาวค่ะ
เห็นเสือตัวนี้ตกใจว่าไม่พี่น้อง
บ้านน้องอยู่ฝั่งถนนนะบ้านพี่อยู่ฝั่งขนนนะหัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที มาสิข้ามคลองมารักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งถนนนะไกลพ้นก็ไป
ทั้งประกบกันพร้อมๆกัน
รายงานตัว
กรรมการคณะกรรมการนะครับ
ค่ะผู้ผู้บริหารเป็นที่เรียบร้อยค่ะ
เมื่อรายงานตัวแนะนำตัวเสร็จแล้วทั้งเก้าหมายเลข เราขอให้สาวงามที่ร่วมประกวดบนเวที เดินรอบ
เดินตรงหนึ่งรอบนะคะแล้วก็เตรียมตัวเตรียมลำดับเพื่อที่จะเข้าสู่รอบที่สองต่อไป
บางท่านก็บอกว่าลูกหลานบ้านเรา สวยไม่แพ้ใคร
สวยค่ะ
สวยไม่แพ้ใคร
สวยไม่ได้เลยนะคะ
เราแต่งหน้าแล้วกัน
ใช่ค่ะ สวยจริงค่ะ
เมื่อเป็นของปีนี้
สวยค่ะ
ล้วนแต่มีคุณภาพ
ใช่
ความงาม
ใช่ค่ะ
จะได้ ทุกท่านได้เห็นความงามบนเวที
ค่ะเราท่านคณะ